สวัสดีครับแบงค์จาก FPVthai นะครับ วันนี้จะขอมาสอนวิธีการใช้เจ้าตัว Anger 75x กับแว่น ev800 นะครับ แล้วก็รีโมท qx7 นะครับ อันนี้เรา bind กันเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะสอนวิธีใช้นะครับว่าใช้ยังไงนะครับ Anger 75 นี่เป็น โดรนจิ๋ว 4S เลยนะครับ เปิดรีโมทก่อนครับ โอเคครับรีโมทเนี่ยจะมีสวิตช์เยอะมากนะครับ แต่เราใช้แค่ 1 2 3 นะครับ ก็คือ 1 คือ arm นะครับ arm คือเหมือนสตาร์ทเครื่องรถโหมดนะครับด้านนี้คือ beeper แล้วก็ตีลังกากลับครับ flip over crash ก็คือเมื่อโดรนมันคว่ำอยู่อย่างเงี้ยเราสามารถจะ flip กลับมาได้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันเลยครับ เปิดรีโมทแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเสียบแบตนะครับปึ๊บเสียบแบตเสร็จปุ๊บนะครับ arm เนี่ยคือปุ่มนี้นะครับ ตืดๆแล้วโอเค arm ละถ้าดันคันเร่งขึ้นก็จะหมุนละเห็นไหมโอเคแค่นี้เอง อันนี้เป็นโหมดนะครับ Angle Horizon Acro ครับ Angle Horizon Acro อันนี้เป็น beeper เวลาหาโดรนนะครับ ล่างสุดคือโหมด Flip Over Crash ครับนะแว่นเนี่ยใช้ง่ายครับไม่ยากนะเปิดที่ตรงนี้นะครับโอเคภาพติดเลยนะฮะเรียบร้อยจูนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถถอดตรงนี้ออกมาได้ปุ๊บออกมาเป็นจอนะครับ ทีนี้สามารถใส่เมมได้นะครับ1อันแล้วก็กด record ตรงนี้มันก็จะบันทึกภาพนะครับ เสามีมา2ต้นอยู่ในกล่องนะครับ สามารถใช้สลับกันได้นะครับ กลมกับแบนนะครับ อันไหนก็ได้เหมือนกัน โอเค แค่นี้เองครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ